เอาละค่ะ คราวนี้เรามาลองทดสอบรถ EV กันว่าประหยัดจริงไหม ใครที่กำลังสนใจที่จะใช้ EV หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมีการปรับตัวอะไรยังไงกันบ้างคะ
เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาใช้ค่าไฟให้ถูกที่สุด
ถึงแม้ว่าจะอยู่คอนโดบริหารจัดการเรื่องของการชาร์จได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราวางแผนดีๆนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่าประกันล่ะคะ ประกันรถ
ผมมองว่ามีทิศทางที่ถูกลง
ไม่อยู่มั้ง
บอกเขายัง
ขออนุญาตนะครับ ต้องพูดเบาๆนะเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาได้ยิน
แล้วทำไมเราต้องกระซิบด้วยคะ สวัสดีค่ะพบกันใน digital Thailand กับเอิ้น ปานระพี ช่วงเนี้ยรถ EV กำลังเป็นกระแสเลยนะคะ เอิ้นก็เลยพาทุกคนมาคุยกันกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้รถ EV จริงๆเลยว่าใช้แล้วเป็นยังไงต้องปรับตัวอะไรกันยังไงบ้าง วันนี้เอิ้นพามาคุยกับกรรมการสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย สอง ท่านค่ะ ท่านแรกคุณฉันทกรเดวิดกฤตวิชยยาการ อุปนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย ฝ่ายข้อมูลการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ และท่านที่สองคุณวรากรกติกาวงศ์กรรมการบริหารสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยและประธานฝ่ายสื่อสารองค์กรและประชาสัมพันธ์ สวัสดีค่ะคุณกรณ์คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดฟ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราจะคุยกันเรื่องประสบการณ์จากผู้ใช้งานจริงๆ ก็เลยพามาคุยที่บ้านเลยนะคะ วันนี้มาบุกที่บ้านคุณกรณ์หน่อยขออนุญาตนั่งคุยกันที่บ้านแล้วเดี๋ยวคุณกรณ์จะพาแนะนำ
ได้ครับ
เรื่องต่างๆที่จะต้องปรับตัวนะคะ งั้นตอนนี้เรามาคุยกันก่อนเลยว่าถ้าใครที่กำลังสนใจที่จะใช้ EV หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
จะต้องมีการปรับตัวอะไรยังไงกันบ้างคะ
รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่เหมือนรถยนต์น้ำมัน พอคุณเอิ้นใช้รถไฟฟ้าเนี่ยต้องมีการวางแผนนะครับ จะต้องรู้ว่าจุดชาร์จรถที่ไหน
แผนที่ว่าก็คือต้องรู้ด้วยว่ามีจุดชาร์จรถที่ไหนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
จะได้คำนวณระยะทางได้ถูก
ถูกต้องครับ ใช่ แล้วก็ข้อสำคัญข้อหนึ่งคือรถไฟฟ้าเนี่ยมันใช้แบตเตอรี่ เราไม่ควรที่จะให้แบตเตอรี่เนี่ยเหลือศูนย์นะครับ มันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อม คนที่ใช้รถไฟฟ้าทั่วๆไปเนี่ยเขาจะท่องกันว่าสูตร แปดสิบ ยี่สิบ นะครับ คือไม่ควรให้แบตเตอรี่เนี่ยเหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องชาร์จแล้วก็ชาร์จให้เกิน
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เราถึงจะหยุดชาร์จมันได้
ก็เป็นการรักษาแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะคะอ่ะแล้วที่บ้านล่ะ
ถูกต้องครับ
เราต้องมีการทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าเราอาศัยอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อ wall charge ที่เป็นตู้ชาร์จติดผนังเอามาติดไว้ที่บ้าน เพื่อที่ว่าเรากลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยเราก็จะเสียบรถไฟฟ้าของเราได้เลยนะครับ
โดยทั่วไปเนี่ยรถเอ่อเวลาเราซื้อ EV อ่ะเขาจะแถม wall charge มาให้ด้วยไหมคะ
บางยี่ห้อแถมบางยี่ห้อไม่แถม ส่วนที่ไม่แถมเนี่ยเราก็ต้องซื้อเอง ส่วนที่แถมมาเราก็สามารถที่จะติดตั้งได้เองเลยนะครับ โดยที่จะมีช่างของศูนย์บริการนั้นๆมาติดตั้งให้ครับ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของการปรับตัวเมื่อใช้รถ EV
ครับ อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
มิเตอร์ไฟฟ้า
อ่า
นะครับพฤติกรรมการใช้งานของคนใช้รถไฟฟ้าเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาใช้ ค่าไฟให้ถูกที่สุด
อืม
นะครับ อย่างบ้านผมเองเนี่ยผมก็ใช้มิเตอร์ที่เขาเรียกว่า ที โอ ยู หรือว่า Time of Use นะฮะ
ค่ะ
กลางคืนก็จะถูก ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยใช้ค่าไฟปกติ หนึ่ง หน่วยเนี่ยท่านจะใช้ประมาณ สี่บาทสี่สิบ ตังค์ แต่ถ้าเป็น ที โอ ยู เองเนี่ยค่าไฟตั้งแต่ สี่ทุ่มไปจนถึง เก้าโมงเช้า เราจะจ่ายค่าไฟเพียงแค่ สองบาทหกสิบ สตางค์ และกลางวันเนี่ยก็จะเป็น ห้า บาทนิดๆ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยหรือวันหยุดราชการเนี่ยก็จะเหลือ สอง บาทกว่าๆ บุฟเฟ่ต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ก็คือออกไปทำงานตอนกลางวันแล้วก็กลับมาชาร์จรถในตอนกลางคืน
ใช่
ซึ่งช่วงเวลาที่เราชาร์จรถเนี่ยมันก็จะใช้ไฟฟ้าเยอะแหละ
ครับ
ซึ่งเราชาร์จกลางคืนมันก็จะได้เป็นค่าใช้จ่ายที่ถูกลงนะคะแล้วคุณเดฟล่ะคะ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างกรณีคุณเดฟเนี่ยคุณเดฟอยู่คอนโด
ครับ
คุณเดฟไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณกรณ์
อือฮึ
<laughs> ที่เชิญคุณเดฟมาคุยด้วยนะคะ
เป็นแขกรับเชิญ
<laughs> คุณเดฟอยู่คอนโดเนี่ยคือต้องปรับตัวยังไงคะ
ครับ ผมว่าโดยส่วนใหญ่ณปัจจุบันในปีนี้คือทุกๆคอนโดคือจะไม่ได้มีสถานีชาร์จประจำนะครับจากเงื่อนไขหรือก็หรือข้อจำกัดต่างๆที่ปัจจุบันที่ยังยังไม่ได้รับการแก้ไขเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ของคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าในคอนโดก็คือต้องออกไปชาร์จสถานีข้างนอกอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าพื้นที่ใกล้เคียงเรานะครับมีสถานีชาร์จอยู่ที่ตรงไหนอัตราเป็นเท่าไหร่เราควรไปชาร์จอยู่ช่วงไหนการวางแผนที่ดีก็จะทำให้เราไม่ต้องวุ่นวายเรื่องของรถไฟหมดกลางทางหรือกระทั่งเราอาจจะได้อัตราราคาที่ถูกกว่าปกติด้วยถ้าเกิดเราวางแผนการชาร์จดีๆ
แต่ว่าคือถ้าเราลองเทียบกันดูระหว่างชาร์จที่บ้านกับชาร์จที่คอนโด เรื่องค่าใช้จ่ายในการชาร์จเนี่ยคอนโดมันน่าจะสูงกว่าไหมคะ
ใช่ครับ
คือชาร์จที่ที่ชาร์จสาธารณะนะครับ หรือว่า
อืม
Public Charging Station แล้วกัน เขาก็จะบวกค่าไฟขึ้นไปจากค่าไฟปกติ
ค่ะ
คือเขาต้องทำกำไร
เออ ไม่งั้นเขาจะมาตั้งให้ฟรีๆทำไม
เขาต้องทำกำไร ใช่ ตัวผมเองเนี่ยใช้รถตู้ก็เหลือแค่กิโลละประมาณ เจ็ดสิบ ตังค์ แต่ถ้าออกไปชาร์จข้างนอกก็อาจจะพอๆกับคุณเดฟ หนึ่งบาทสิบ ตังค์ หนึ่งบาทยี่สิบ ตังค์
ครับ
ก็ยังถือว่ายังถูกกว่ารถน้ำมันนะครับ
ยังถูกกว่า
แต่อย่างกรณีคุณเดฟเนี่ยก็คืออยู่คอนโด จริงๆมันก็มีหลายคนน่ะที่เขาอยู่คอนโดแล้วเขาก็กังวลในเรื่องนี้อะค่ะว่าการที่จะใช้รถไฟฟ้าแล้วถ้าอยู่คอนโดมันก็หาที่ชาร์จลำบาก แต่นี่มันก็เหมือนเป็นข้อพิสูจน์เหมือนกันว่าคุณเดฟเองก็รู้สึกว่ามันก็สามารถที่จะใช้รถเป็น อี วี ได้ถึงแม้ว่าจะอยู่คอนโด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเราก็มีวิธีในการบริหารจัดการเรื่องของการชาร์จได้ ถ้าเราวางแผนดีๆนะคะตั้งแต่ใช้มานี่คือมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนตัวประมาณสองปีก็ไม่ได้พบปัญหาอะไรส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาทั่วไปการสลับยางการเปลี่ยนฟิลเตอร์แอร์อะไรต่างๆน่าจะเป็นรถทั่วไป
อืม ในเรื่องการชาร์จไม่มี
ไม่มี ไม่มีปัญหามันอาจจะดูยุ่งยากเพราะว่าถ้าเป็นรถน้ำมันเราขับไปเราก็เห็นแหละว่ามันมีปั๊มอยู่แต่ว่าปัจจุบันสถานีชาร์จก็จะสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะส่วนใหญ่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีแอปพลิเคชันช่วยเหลือเรามากๆในการให้ข้อมูลในการที่เราจะต้องวางแผนการเดินทางต่างๆครับ
ครับ
ค่ะ เราคุยกันถึงเรื่อง wall charge คุยกันถึงเรื่องมิเตอร์ ที โอ ยู เดี๋ยวให้คุณกรณ์พาดูดีกว่าว่าที่บ้านนี่ติดตั้งยังไงนะคะ
ครับ ได้ครับ โอเคครับ
ไปค่ะ
ไปครับ
กรณีถ้าเราจะติด wall charge ที่บ้านอย่างนี้บ้านคุณกรณ์ก็คือติดอยู่ตรงนี้เลยรูปบริเวณโรงรถ
ครับ ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าตำแหน่งมันก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับที่ฝาเปิดที่ชาร์จ
และอย่างนี้
เราก็จะต้องเลือกตำแหน่งที่เหมาะกับตำแหน่งของจุดชาร์จของรถยนต์แต่ละคัน
อ๋อ อืม งั้นอย่างเงี้ยบ้านคุณกรณ์เองเนี่ยก็มีรถ EV มากกว่าหนึ่งคัน
ใช่ครับ
เวลาจะชาร์จก็ถอยเข้ามาทีละคันทีละคันแล้วก็ชาร์จ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ตรงนี้ก็คือเล็งแล้วว่าจุดเนี้ยสะดวกสุดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของค่าใช้จ่ายกันหน่อย
ครับ
ถ้าเราติดตั้ง wall charge แบบเนี้ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงแค่ไหน
ตัวเนี้ยก็แล้วแต่แบรนด์ฮะแต่ละตู้ชาร์จเนี่ยกำลังไฟของเขาเนี่ยนะครับเป็นกำลังไฟเท่าไหร่ มันก็จะมี เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ มี สิบ กว่า มี ยี่สิบสอง ราคาก็จะแพงขึ้นไปตามกำลังไฟของตู้ชาร์จนะครับ อย่างตัวเนี้ยเราก็เลือกที่
อืม
เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ก็พอละสำหรับรถของตัวเองก็แค่นั้นเอง
อืม
ก็อยู่ที่ราคาก็
อืม
สี่ห้า หมื่นไปจนถึง เจ็ดแปด หมื่น
ทีนี้ถ้าเวลาเราชาร์จเนี่ย โดยทั่วๆไปถ้าอย่างคุณกรณ์ชาร์จที่เป็นรถตู้
ครับ
นานไหมคะกว่าจะเต็ม
ก็อย่างสเปคตัวนี้ก็เป็น เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์นะครับก็อย่างรถตู้เราใช้สัก
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สมมุติว่าเราใช้สัก เจ็ดสิบ กิโลวัตต์อาวก็ สิบ ชั่วโมงก็เต็ม แต่สมมุติว่าตู้ชาร์จให้มันใหญ่ขึ้นเป็นยี่สิบสอง
อืม ค่ะ
กิโลวัตต์
ค่ะ
มันก็จะชาร์จแค่ สองถึงสาม ชั่วโมง
อา
อะไรอย่างเงี้ย ส่วนถ้าเป็น Public Charging Station ที่เขาบอกว่าชาร์จครึ่งชั่วโมงเต็ม
อืม
ตัวนั้นจะเป็น ดี ซี Charger ก็หัวปลั๊กก็จะใหญ่ขึ้นนะครับมันก็จะเหมาะกับการชาร์จเร็วแต่อันนี้เรา
อืม มันก็จะมีลงมาอีกหน่อย
ใช่ อันนี้เราจะเป็น overnight charge ชาร์จที่บ้านนะครับ ก็เอ
ค่ะ
ซี ก็พอแล้วครับ
อย่างบ้านคุณกรณ์เนี่ยก็คือโดยพฤติกรรมในการใช้งานเนี่ยก็จะกลับมาชาร์จตอนกลางคืน เพราะว่าเช้าตื่นมาก็ไปทำงานแล้วไปเข้าโรงงานเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ไปทำงาน ใช่
แล้วกลับมาก็คือกลางคืนเลย
ใช่ ใช่ครับ
เวลาชาร์จตอนกลางคืนเนี่ย
ครับ
เราก็อยากจะประหยัด คุณกรณ์ก็เลยเลือกเปลี่ยนมิเตอร์เป็น
ใช่ครับ
ที โอยู
ใช่เราใช้ ที โอ ยู meter ครับ
งั้นเดี๋ยวคุณกรณ์พาไปดูหน่อยดีกว่าว่าไอ้มิเตอร์ทีโอ
ได้ครับ
ยู ที่บ้านคุณกรณ์เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
ได้ครับ ได้ครับ ไปครับ
อ่าคุณกรณ์พามาเปิดมิเตอร์ดูหน่อยนี่อยู่หน้าบ้านนะคะ
ครับ ก็เมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้เรื่องของมิเตอร์ ที โอ ยู นะครับ ก็จะเห็นว่าบ้านผมเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นมิเตอร์ ที โอ ยู เรียบร้อยแล้วนะครับ Time of use ตัวเนี้ยกลางวันก็จะแพง กลางคืนก็จะถูก
ค่ะ
วันเสาร์วันอาทิตย์
อืม
ก็จะถูกนะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะถูกนะครับ
อืม
ใช้แบบบุฟเฟ่ต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าไฟจากรถไฟฟ้าจะถูกมาก สมมติเป็นไฟบ้านทั่วๆไปกิโลละบาท พอเราใช้ ที โอ ยู เข้ามาเนี่ยอาจจะเหลือแค่ ศูนย์จุดเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งถูกมากเลย
อืม ค่ะ ก็มันก็จะยิ่งถูกลงไปอีกถ้าเปลี่ยนมิเตอร์เป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เป็นมิเตอร์ ที โอยูแล้วถ้ามันไม่
ใช่ครับ
ที โอ ยู
ขออนุญาตแอบดูข้างๆ บ้านข้างๆ
สองข้างบ้าน
มาดูกันเร็วๆๆนี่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 ไม่อยู่มั้ง
เขาอยู่หรือเปล่า บอกเขายัง
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นมิเตอร์ที่เป็นมิเตอร์
แบบธรรมดา
แบบธรรมดาทั่วๆไปในหมู่บ้านนะครับ ก็จะเป็นต้องพูดเบาๆนะเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาได้ยิน
แล้วทำไมเราต้องกระซิบด้วยคะ
<laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นมิเตอร์แบบธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครมีรถไฟฟ้าก็เปลี่ยนไปใช้ ที โอ ยู
แบบ
แบบนี
บ้านนี้้ เอาละค่ะ คราวนี้เรามาลองทดสอบความประหยัดของรถ EV กันว่าประหยัดจริงไหม โดยรถที่เราจะใช้ทดสอบกันในวันนี้ก็จะมีรถยนต์นั่งส่วนบุคคล บี อี วี ที่ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถตู้ บี อี วี ที่ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรถ เอส ยู วี แบบ PHEV Plug-in Hybrid ที่ใช้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมัน แล้วแต่ละคันจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ต่อกิโลเมตร ไปทดสอบกันเลย สำหรับการทดสอบในวันนี้เราจะทดสอบแบบที่ใช้งานจริง ขับเร็วบ้าง ช้าบ้าง รถติดบ้าง โดยขับรถแต่ละคันแล้วก็มาดูว่าแต่ละทริปใช้ไฟฟ้าหรือว่าเชื้อเพลิงไปเท่าไหร่ แล้วคำนวณออกมาเป็นเงินเฉลี่ยเฉลี่ยที่จะต้องจ่ายต่อระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ แล้วก็อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นรายการเลยค่ะว่าเรทค่าไฟก็มีหลายแบบ วันนี้เราเลยจะมาคำนวณให้ดู สาม แบบด้วยกัน ซึ่งค่าไฟนี้เราคิดณเดือนธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ โดยค่าไฟแบบที่ใช้มิเตอร์ TOU ชาร์จในเวลากลางคืนที่ถูกที่สุด สองจุดหกหก บาทต่อหน่วย ค่าไฟมิเตอร์ธรรมดาที่ใช้กันอยู่ทั่วไป เราเฉลี่ยมาที่ สี่จุดสองสอง บาทต่อหน่วย และค่าไฟกรณีชาร์จตู้ชาร์จสาธารณะก็เฉลี่ยมาที่ เจ็ดจุดห้า บาทต่อหน่วย ซึ่งถ้าเป็นรถนั่งส่วนบุคคล บี อี วี และรถตู้ที่เป็น บี อี วี อันนี้ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว เราก็คำนวณค่าไฟอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นรถ เอส ยู วี ที่เป็น PHEV เดี๋ยวเราก็จะเอาค่าไฟมาคำนวณคู่กับค่าน้ำมัน ซึ่งเราจะอิงกับน้ำมัน อี ยี่สิบ ที่ราคา สามสิบสี่ บาทต่อลิตรค่ะ
และแล้วการทดสอบก็จบลง มาดูกันเลยดีกว่าว่าผลออกมาเป็นยังไง
จากการทดสอบในครั้งนี้ รถยนต์นั่งส่วนบุคคล บี อี วี ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ จะใช้ค่าไฟไปถูกมากๆเลยค่ะ ถ้าเราใช้มิเตอร์ TOU ชาร์จไฟตอนกลางคืน ก็จะมีค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดสี่เก้า บาทต่อกิโลเมตรเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นมิเตอร์ธรรมดาก็จะมีค่าใช้จ่าย ศูนย์จุดเจ็ด บาทต่อกิโลเมตร และถ้าเป็นค่าไฟจากตู้ชาร์จสาธารณะ ก็จะมีค่าใช้จ่าย หนึ่งจุดสามเก้า บาทต่อกิโลเมตร ส่วนรถตู้ บี อี วี ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าไฟกรณีใช้มิเตอร์ TOU ชาร์จไฟตอนกลางคืน จะตกแค่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง บาทต่อกิโลเมตร ค่าไฟกรณีใช้มิเตอร์ธรรมดา ศูนย์จุดเก้าเจ็ด บาทต่อกิโลเมตร และค่าไฟจากตู้ชาร์จสาธารณะ หนึ่งจุดเจ็ดสาม บาทต่อกิโลเมตร และสุดท้ายรถ เอส ยู วี แบบ Plug-in Hybrid เมื่อเราคำนวณค่าน้ำมันออกมาแล้วก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า บาทต่อกิโลเมตร เมื่อมารวมกับค่าไฟฟ้ากรณีใช้มิเตอร์ TOU ชาร์จไฟตอนกลางคืน ก็จะมีค่าเชื้อเพลิงรวมทั้งหมด หนึ่งจุดแปดเก้า บาทต่อกิโลเมตร และถ้าเป็นมิเตอร์ธรรมดาค่าเชื้อเพลิงรวมทั้งหมดจะเท่ากับ สองจุดสองเก้า บาทต่อกิโลเมตร แต่ว่าเนื่องจากรถคันนี้ชาร์จที่ตู้ชาร์จสาธารณะไม่ได้นะคะ เพราะว่าหัวชาร์จไม่เหมือนกัน เราก็เลยไม่คำนวณค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ค่ะสรุปได้ว่ารถ EV เนี่ยก็ช่วยให้เราประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะ แล้วยิ่งถ้าเราใช้มิเตอร์แบบ TOU ชาร์จไฟตอนกลางคืนด้วย ยิ่งประหยัดสุดๆ แต่แหมพูดกันแต่ค่าไฟ ค่าใช้จ่ายสำหรับการใช้รถ มันไม่ได้มีแค่ค่าไฟค่าเชื้อเพลิงนะสิคะ แล้วมีอะไรอีกบ้าง ไปคุยกันต่อค่ะ อ่ะกลับมาแล้วมานั่งคุยกันต่อในบ้าน การใช้รถ EV เนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่แตกต่างไปจากคนที่ใช้รถน้ำมันบ้างคะ
ถ้าเป็นรถน้ำมันเราจะไม่ต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ หมื่น กิโลหรือ หมื่นห้าพัน กิโล มีการเปลี่ยนของเหลวต่างๆ แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็แทบจะเป็น maintenance free นะครับ อย่างของที่บริษัทของผมเองเนี่ยเซลล์เนี่ยเราให้ใช้รถไฟฟ้าหมดเลย พอเข้าศูนย์ไปทีหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยน air filter ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทเท่านั้นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ถือว่าถูกมากครับ แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ค่ะ คุณเดฟล่ะคะ
คล้ายๆกันครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร เนื่องจากอุปกรณ์หรือชิ้นส่วนของรถมันน้อยกว่าอยู่แล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นในชิ้นส่วนที่น้อยกว่า
รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนประมาณ สามพัน ชิ้น ส่วนรถน้ำมันเนี่ยจะมีชิ้นส่วนประมาณ สามหมื่น ชิ้น
โอ
เพราะก็ห่างกันสิบเท่า
้
เพราะฉะนั้นเราก็แทบจะไม่มีการสึกหรออะไรเลย
ค่ะ
มัน maintenance ก็เกือบจะเป็นศูนย์นะครับจริงๆ
คือถ้าจำนวนชิ้นส่วนมันลดลงเยอะเนี่ยความกังวลที่เราจะต้องมานั่งคอยดูชิ้นส่วนนั้นนี้นู้นมันก็ก็ถือว่าลดลงตามไปด้วยและอย่างเรื่องค่าประกันล่ะคะประกันรถเป็นยังไงบ้างถ้าใช้
ใช่ครับ
EV อะค่ะ
ผมมองว่ามีทิศทางที่ถูกลงอย่างมีนัยสำคัญด้วย ผมยกตัวอย่างในประสบการณ์จริงที่เคยได้ทำตอนแรกที่ซื้อประกันนำรถมาครั้งแรกสองปีกว่าเนี่ยค่าประกันอยู่ที่แสนกว่าบาท
อืมสูงมากอันนี้คือประกันชั้นหนึ่ง
ประกันชั้นหนึ่งแต่พอปีที่ผ่านมาปีที่สองตกลงมาเหลือประมาณ
ค่ะ
หกถึงเจ็ดหมื่น บาท ปัจจุบันก็ยิ่งถูกลงมาอีก ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยพอมีคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
อืม
บริษัทที่ทำประกันก็จะมีตัวเลขในการคำนวณเพื่อจะทำให้ปรับเลขประกันให้ลดลงมากขึ้นสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้น
ค่ะซึ่งณตอนนี้เนี่ยจะว่าไปจำนวนผู้ใช้รถ EV ในประเทศไทยเองก็ค่อนข้างจะสูงแล้ว
ใช่ครับ
แล้วดูทิศทางแล้วปีหน้าก็จะสูงขึ้นกว่านี้อีก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเนี่ยจริงๆเรามีเลขการเติบโตคือการจดทะเบียนใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้า year over year เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ
ค่ะ
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง
โอ
แต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม
้
นี่นี่ยังไม่หมด เราเห็นเลขประมาณสัก หกร้อย มากขึ้นเมื่อถึงสิ้นปีมัน
หกร้อยนี่คือหกร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
เปอร์เซ็นต์ใช่เมื่อเทียบกับปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง ที่สูงกว่า
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด มาประมาณเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เท่าที่ดูเนี่ยมีความเป็นไปได้อีกนะว่าพอ สองพันยี่สิบสาม เทียบกับ สองพันยี่สิบสี่ มันอาจจะเติบโตมากกว่า หกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่
แล้วทีนี้พอเราเอามาใช้แล้วเราต้องมีการไปต่อทะเบียนรถต้องมีการเสียภาษี
ครับ
ภาษีเนี่ยมันถูกกว่าหรือว่าแพงกว่ารถน้ำมันนะคะ
สมมุติว่าเราใช้รถ เอส ยู วี ที่เป็นน้ำมันเนี่ยก็จะโดนค่าภาษีน่าจะหลายพันนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถผมหรือรถคุณเดฟเองเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขพันกว่าบาทนะครับ ถือว่าถูกมาก
อืมก็หลายเท่าอยู่นะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ยินดีครับ